ความต่างที่เกิดขึ้นของคนเรียนมา
ครับ
เคยบอกแล้วเธอว่าฟุตบอลว่าเป็นการเล่น ฟุตบอลมันคือการเรียนรู้
ครับ สวัสดีครับข้าวก่ำ Channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับเมืองแป๊ะอารีนานะครับพามาเบิ่งคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ผมที่มีใจฮักในกีฬาฟุตบอลนะครับ ผมจึงได้สร้างสนามแห่งนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปพบพ่อท่านเลยนะครับเนาะครับเนาะอาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ ครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ โค้ชแจ็คนะครับ จากโพนทรายอะคาเดมี่นะครับ ที่นี่เมืองแปะอารีนายินดีต้อนรับนะครับสำหรับช่อง
ข้าวก่ำ Channel
ข้าวก่ำ Channel นะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเชิญไปอาจารย์ไปให้ความรู้คือจังไหนจังเฮ็ดสนามฟุตบอลอยู่บ้านนอกเอ้าง่ายๆเลยครับปกติมันสิมีในโรงเรียนในหยังอยู่แล้วนะครับ
<laughs> เริ่ม เริ่มต้นเลยคือ ความฝันแต่สมัยเด็กน้อยนักเรียนแต่กี้เป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาตั้งแต่อยู่ประถม
ครับ ครับ ครับ
แต่อยู่บ้านเสาแหเล่นบอลแต่ป สี่ มาอยู่ทรายทองก็เล่นบอล
ครับ
เรียนหนังสือรอวอก็เล่นบอลสุดท้ายไปเฮ็ดงานก็ย้อนไปเล่นฟุตบอล
ครับผม
ได้เฮ็ดงานก็ย้อนฟุตบอลก็เลยคิดว่าสักมื้อนึงถ้ามีโอกาสเฮาสิเฮ็ดสนามฟุตบอลเจ้าของ
ครับผม
ด้วยความโชคดีที่มีลูกชายมีลูกชายเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ฝึกจากการเอาเด็กน้อยอยู่คุมเจ้าของมาเล่นเล่นเป็นสนามโรงเรียนเล่นไปเล่นมาปัญหาบอลเด็กน้อยคือถ้าไปเล่นบอลผู้ใหญ่เขาสิไล่หนี
อ๋อ
อ่าเห็นบ่ถ้าผู้ใหญ่เล่นนี่เขาสิไล่น้อยหนีเลยบ่ไปเด็กน้อยมีนี่นี่สู้เล่นผู้ใหญ่สิเล่น
ครับผม
ที่นี่ถามว่าเด็กน้อยอยากเล่นบอลบ่อยากเล่นเฮ็ดจังได๋สิมีเวทีให้น้อยเล่นเขาก็เลยคิด
ครับ
เผอิญว่าหม้องนี้มันเป็นนา
เป็นนา
มันเป็นนาสองไร่เป็นนาที่บ่ได้หยังเลย ปีต่อปีก็บ่ได้เงินพอหมื่นบ่ได้หยังเลย
ครับผม
เป็นเป็นนาที่เฮ็ดลำบาก
ครับผม
ก็เลยว่าเอ๊ะสิเป็นหยังบ่ถ้าเฮาสิถมนาเฮ็ดสนามบอล
ครับ
อ่าก็ค่อยๆเริ่มต้นจากถางป่ามาเรื่อยๆถมมาเรื่อยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นสนามบอล
ครับ
จนกว่าจะเขียวได้ขนาดนี้เฮาก็ลองผิดลองถูกก็ไปเสียหญ้าบ้านเฮานี่แหละมาปลูกตอนแรกปลูกไปปลูกมาหญ้ามันก็ตายมันบ่เกิดเด็กน้อยมันหลายมันเหยียบ
ครับ
ผู้ปกครองเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์คือบ่พากันปลูกหญ้าแหน่ก็เลยลองปลูกหญ้าเบิ่ง
ครับผม
นะเมื่อปลูกหญ้าหญ้าเขียวปุ๊บมันก็เลยน่าเล่นน่าอยู่
ครับ
นะครับก็ถือว่าดีนะครับในโพนทรายมีอยู่สนามเดียว สนามเดียวที่เตะแล้วบ่ต้องนำพยายามคือเขามีตะข่าย
ครับผม
มีตะข่ายกันส่วนมากแล้วเฮาเล่นบอลเฮาขี้คร้านนำยิงแล้วขี้คร้านแล่นนำอันนี้เฮ็ดจังไดคือยิงแล้วบ่ต้องแล่นนำ
แม่นอยู่ครับ ครับ
ก็เลยพยายามหาวิธีการแรกๆก็เอาดางมากาง
<chuckles>
เอาดางมากางมันก็ขาด
ครับ
เออเป็นดางคล้ายๆมองนี่แหละบ่สู้แดดที่นี่ก็เลยหาความรู้จาก YouTube หาความรู้จากพรรคพวก
ครับ
ก็เลยไปได้ดางนะครับมาข้างหลังมาก็ถือว่าราคาระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดเฮ็ดแล้วมีความสุข
ครับ
อย่างกีฬาเป้าหมายคือทำแล้วมีความสุข
ครับ
กับเด็กแค่นั้นเอง
ครับ เด็กน้อย อ่า มีทั้งผู้หญิงผู้ชายบ่ครับนี่ ผู้หญิงก็รับบ่ครับ
แม่นผู้หญิงก็หลายตอนแรกบ่มีผู้หญิงตอนแรกผู้หญิงอยากอายบ่อยากมานำแต่กี้เอาลูกเจ้าของลูกสาวสองคนฝึก
ครับ
ฝึกแล้วปรากฏว่าลูกสาวว่าพ่อได้ใช้จริงนะตอนไปเรียนเรียนพละ
ครับ ครับ
เขาได้สอบแปรบอลจริงได้สอบเลี้ยงบอลจริงหนูทำได้
ครับ
ก็เลยว่าอ้าวผู้หญิงก็เรียนได้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสมัยแต่กี้เอกพละเอกแนวอื่นนี่ไผก็มาจ้างเรียนพิเศษบ่มีดอก
ครับ
เขาเรียกครูคณิตศาสตร์ครูวิทย์ครูภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ครับ
ที่นี่พ่อยุคเด็กน้อยเล่นโทรศัพท์เด็กน้อยติดโทรศัพท์หลาย
ครับ
อ่าเลยเป็นผลให้เด็กน้อยสมาธิสั้นและผู้ปกครองเล็งเห็นถึงความสำคัญ
ครับ
นะครับส่งลูกมาฝึกกีฬามาเล่นกีฬา
ครับ
นะครับหลายคนมามื้อแรกไห้เด้
<chuckles>
บ่อยากมา
ครับ
เล่นไปเล่นมาติดเฮาซ้อมสี่โมงแลงนี่เด็กน้อยมาแล้วบ่ายโมง
โอ้
อ่าบ่ายโมงมาแล้วเสื้อผ้าต้องซักเองโทรศัพท์โค้ชเล่นมือละชั่วโมง
ครับ ครับ ครับ
เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างของเมื่อเปลี่ยนแปลงปุ๊บผู้ปกครองเห็นว่าเออมันดีขึ้นเด็กน้อยให้ความสำคัญปุ๊บพ่อมาเรียนปุ๊บเฮาสอนเรื่องแล้วได้แบบคือสอนวินัย
ครับ
สอนวินัยก่อนเลย
ครับ
เมื่อเขาเด็กน้อยมีวินัยแล้วปุ๊บเขาสามารถที่จะฝึกได้เนี่ยอย่างเช่นแกปเปอร์ตัวน้อยๆนั่นอยู่ปหนึ่งเปียปสองสินะครับเริ่มจากกี้ว่าฝึกเรื่อยๆนะฝึกบ่อยๆบางคนคิดว่าการฝึกบอลต้องเก่งตอนนี้มันบ่แม่น
ครับ
มันต้องใช้เวลา
ครับ
หลายคนเข้าใจผิดว่าฝึกบอลเป็นหยังคือบ่เก่งบางคนเก่งเพราะมีพรสวรรค์
ครับ
บางคนมีพรสวรรค์ต้องอาศัยพรแสวงค่อยๆฝึก
ครับ
ค่อยๆฝึกค่อยๆเคี่ยวคือกันนี่แหละครับ
ครับผม อ่า มีตั้งแต่อายุจักขวบฮอดจักขวบครับ
รับห้าปีห้าปีถึงสิบสามปีแต่พวกสี่ปีก็มี
รับ
บางคนสี่ปีก็อย่างว่า
<chuckles> สี่ขวบโอ้อนุบาลเลยเนาะครับเนาะ
อนุบาลมาตอนแรกก็มาเล่นหมู่วานขี้ดินใส่เขามาหยอก
<chuckles>
ฝึกไปฝึกมาก็เริ่มหักฟุตบอล
ครับ
ครับแต่ว่าเด็กน้อยถ้าต่ำกว่านี้มากเกินไปหนึ่งวุฒิภาวะบ่ทันได้คุมเจ้าของมันอยู่สมาธิบ่ทันได้
ครับ ครับ
สองการฝึกเขาก็มีการแยกเรทแยกเรทอายุ
ครับ
อ่ารุ่นนี้ฝึกซ้ำนี้รุ่นนี้ฝึกซ้ำนี้แยกกันออก
ครับ
อ่า
อืม ผมเห็นก็ตัวน้อยน้อยอยู่ก็มีเนาะครับเนาะ
แม่น
ตัวบ่ใหญ่
นี่จังแกปเปอร์กับเซฟนี่ฝึกแต่อนุบาลเลย
นะครับ ครับ
ถามว่าตอนนี้สองคนนี่ถามว่าถ้าเล่นกีฬาสีโรงเรียนหรือกีฬาโรงเรียนเขานี่
ครับ
ความต่างที่เกิดขึ้นของคนเรียนมาตอนนี้น้องๆเขามาเรียนรู้
ครับ
มาเรียนรู้ทักษะ
ตอนนี้ไปแข่งฮอดไสล่ะครับนี่
อ๋อรายการแข่งนี่ก่อนก่อนสิโควิดสิมานี่อยู่บังหันเฮาเฮาไปได้แชมป์อยู่รุ่นหนึ่งที่ที่ถือว่าต้องการันตีแชมป์เลยคือรุ่นสิบปี
ในรายการแข่ง ครับผม
สิบปีไปได้อยู่ยโสก็แชมป์ยโส
ครับ
พนมไพรก็ได้แชมป์ร้อยเอ็ดก็ได้แชมป์ได้มาทั้งหมดของสิบปีบังหันอยู่หกใบ
ครับ
แต่ว่ารุ่นรุ่นเก้าปีว่าหันได้ออกทีวีอยู่กูกาสิงห์รุ่นน้องเซฟแกปเปอร์นี่
โอ้ ครับ
ได้เข้าชิง
ครับ
ได้เข้าชิงกับทีมจากศรีสะเกษ
ครับ
นะครับได้รองแชมป์ประสบการณ์ตัวนี้เขาก็จะพยายามหาให้เรื่อยๆบ่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องกับต่างอะคาเดมี่จากอำเภออื่น
ครับ
หรือแข่งขันรายการอื่นๆ
ครับ
นะครับแต่พอโควิดลงมาที่นี่การแข่งขันลดลดหน่อยลง
ครับ
อ่าโควิดลงมากระทบหลายลดหน่อยลงเขาก็ใส่การฝึกแล้วก็แบ่งทีมในการเล่น
ครับ ครับผม
ครับ
ผู้ปกครองเพิ่นก็เห็นด้วยอยู่เนาะครับที่ให้
แต่กี้ผู้ปกครองบ่เคยบ่เคยไปเบิ่งลูก
อ่าลูกๆหลาน อ๋อ <chuckles>
คิดว่าส่งให้ครูให้โค้ชดูแลอย่างดี
ครับ
ทีนี้พอโค้ชชวนไปแข่งโค้ชใช้คำว่าเป็นโพนทรายอะคาเดมี่แฟมิลี่ฟุตบอลครับ
อ๋อ
ใช้คำว่า family คือคือครอบครัว
อา คือครอบครัว
คือครอบครัวเฮ็ดจังไดลูกมักพ่อแม่สิมักนำ
ครับ
อ่าบางเทื่อจัดให้พ่อเตะบอลจัดให้แม่เตะบอลให้ลูกนั่งเชียร์
ครับ
ที่เมื่อมีแมตช์แข่งผู้ปกครองติดตามปรากฏว่าผู้ปกครองติดใจ ลูกน้อยๆไปแข่ง
ครับ
กับเขาพ่อแม่นำเชียร์
ครับ
เงินสนับสนุนต่างๆค่าน้ำมันค่าน้ำแข็งต่างๆเกิดจากผู้ปกครองหมดเลย
โอ
อย่างเช่นว่าเอ้ยแมตช์นี้จะแข่งนะครับมีค่าสมัครสนับสนุนผู้ปกครองซอยกันบ่ผ
้ ครับ
ู้ปกครองก็ซอยกันโค้ชต้องการหยังแน่น้ำแข็งมีบ่นี่ว่ารถไผสิไปแน่
ครับ
เฮาเลยเป็นครอบครัวยามเฮาไปกินเฮาก็มีตำบักหุ่งมีปิ้งไก่ห่อข้าวไปนำ
<chuckles>
ไปปูสาดยาวๆนั่งกินกลางสนาม
ครับผมก็เป็น ครับเป็นสิ่งที่ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่ครับนี่ คุณอาจารย์ครับ
ก็ ก็คาดว่าแนวนั้นนะครับเพราะว่าเดินมาถึงทางเจ้าของแล้วปีนี้เป็นปีที่หกของเฮา
ครับผม โอ้ ครับแสดงว่า
เฮาเฮ็ดมาแล้วหกปี ครับ
โดนแล้วนะครับนี่
จากสองพันสิบห้านะครับที่เฮาก่อตั้งขึ้นมา
ครับ มีเด็กน้อย มีอยู่ใน อ่า อะคาเดมีของเรานี่หลายปานใดครับ
ยอดตอนนี้อยู่เจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบ เนาะครับเนาะ
เจ็ดสิบคนยอดเด็กน้อยตอนนี้
ช่วงนี้ก็ตามสถานการณ์จั่งซี้บ่ครับ <chuckles>
แมนตอนนี้ก็ใช้ระบบการเฝ้าระวังคัดกรองเด็กน้อยกลุ่มเสี่ยงกลุ่มบ่เสี่ยง
ครับ ครับ
ที่กูว่าฝึกมื้อนี้คือกลุ่มที่อยู่ในเขตโพนทรายอ่าที่ผู้ปกครองว่าปลอดภัยแต่ว่ากลุ่มอื่นเขาก็ลงลงแชทเขาก็สั่งแชทกลุ่มขึ้นมาแล้วก็บอกว่าถ้าเด็กน้อยบ่ปลอดภัยหรือผู้ปกครองมีประวัติหยังต่างๆก็ให้ขอระงับไปก่อน
ครับ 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 ความหวังของคุณครูคืออยากให้เด็กน้อยฮอดไสครับ
ตอนนี้มีทีมมาทาบทาม
หรือว่า อ๋อครับ
ตอนนี้มีทีมมาทาบทามแล้วจากลูกชายมีคนมาทาบทามแล้วแต่ผมมองว่าจั่งซี้คือ
ครับ
เด็กน้อยป หกยังบ่ทันพร้อมทักษะชีวิตบ่ทันมี
ครับ
ถามว่าถ้าส่งป หกไปตอนนี้เขาสิอ่านหนังสือออกบ่
ครับ
เพราะคนเฮาบ่เล่นฟุตบอลตลอดชีวิต
ครับ
คนเฮาสิเรียนหนังสือตลอดชีวิต
ครับ
เพราะว่าฟุตบอลไทยเฮานี่มันเล่นได้แค่อายุสามสิบห้าปีสูงสุด
อืม ครับ
แล้วจากนั้นสิเฮ็ดอิหยัง
ครับ
นะครับแต่ถามว่าอยากส่งบ่จะส่งอย่างน้อยเฮาจะปล่อยในช่วงม สาม
ครับ
นะครับจบม สามก่อนจังไป
ครับ
นั่นหมายความว่าช่วงนี้เขาจะอบอุ้มสายใหม่ไปก่อน
ครับ
แต่ถามว่ามีคนไปว่ามีคนไปนะตอนนี้อย่างเช่นน้องปื้มน้องปื้มตอนนี้อยู่กรุงเทพผู้ปกครองอยู่กรุงเทพเขามาฝึกนำเฮาตอนนี้น้องปื้มติดสโมสรบางจาก
ครับ ครับโอ้
เซ็นสัญญาแล้วก็มีรายได้
ครับ
นะครับทักษะจากเฮานี่ล่ะไป
ครับ
นะเมื่อนั้นผู้ปกครองก็ทักมาขอบคุณทักมาสนับสนุน
ครับ
นะครับกะกะยินดีที่จะส่งนะครับมีน้องคนหนึ่งมาจาก เกษตรวิสัยเมืองบัว
ครับผม
ขับรถจากเมืองบัวมาเพื่อจะมาเรียนกับเฮา
โอ้ จักกิโลนะครับจากเกษตรมาฮอด
ผมเลยถามว่าเป็นหยังคือมาเรียนอยู่นี่ เพิ่นบอกว่าติดตามอะคาเดมี่โพนทราย
ครับ
เห็นผลงาน เห็นผลงานของรุ่นสิบปี
ครับ
พอลูกชายเพิ่นก็สิบปีคือกัน
ครับ
เอามาเรียนน้องก็ไปคัดว่าหันอยู่สระบุรีก็ติด แต่พอโควิดมาปุ๊บผู้ปกครองก็เลยบ่ให้ไป
อ๋อ ครับ
นะครับก็บอกก็บอกแนวทางอยู่ว่าการที่ปล่อยเด็กน้อยไปเขาต้องมองอันดับหนึ่งคือต้องไปเรียนก่อน ต้องมีที่เรียนรองรับนะครับ
ครับ
แล้วก็สองเด็กน้อยจะต้องได้หนังสือ
ครับ
ครับ
ครับผม โอ้ เนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลาย ๆ นะครับผมที่คุณครูให้เกียรตินะครับผมกับช่องข้าวก่ำ Channel นะครับผม
ครับครับยินดียินดี
ก็ขอขอบคุณหลาย ๆ นะครับ อ่า ขอให้คุณครูฝากอันใดฮอดอนาคตของชาตินะครับผม สุดท้ายแล้วครับ
ครับก็สุดท้ายก็สิฝากนะครับ ฟุตบอลมันบ่แม่นการเล่น มันคือการเรียนรู้นะครับหลายคนถ้าเราได้เรียนรู้เราจะเฮ็ดหยังเป็น
ครับ
อย่างเช่นฟุตบอลนี่แหละคันว่าโอ้ยบ่ต้องมาฝึกก็ได้เราเตะบอลก็เป็น มันบ่แม่น บางครั้งเด็กน้อยเขาบอลมันเป็นอันตรายมันเกิดขึ้น แต่ถ้าเขามาเรียนปุ๊บเขาสิเกิดทักษะ
ครับ
ทักษะฟุตบอลมันจะนำพาหยังแหน่นำพาทักษะชีวิต เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีให้เขา
ครับผม ครับ
อย่างกีฬาเขาก็มีภูมิคุ้มกันในการรับผิดชอบวินัยเจ้าของ
ครับ
ฝึกกีฬาเป็น ฝึกเจ้าของเป็น
ครับ
การเรียนก็จะบ่ขาด
ครับ
นะครับ
อ่า สนามเมืองแป๊ะอารีน่าของเรานี่ อ่า ตั้งอยู่หม้องใดน้อครับ
อ๋อสนามสนามเมืองแปรอารีนานะครับ ถามว่าโพนทรายคนโพนทรายหลายคนบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักเลยแหละเคยมีอยู่คอร์สหนึ่งที่เขามาแข่งเขาถามหาสนามคนโพนทรายบ่รู้จัก
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
สนามเฮานะครับ ตั้งอยู่อ่าเส้นข้างโรงพยาบาลโพนทราย
ครับ
นะครับ วิ่งเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ตามถนนลาดยางเข้ามาเลย
ครับ
นะครับถ้าแล่นมาจากพนมไพรสุวรรณภูมิหรือราศีนะมุ่งหน้ามาที่สี่แยกสี่แยกโรงพยาบาล
ครับ
นะครับบ่มีป้ายนะครับที่มีลูกบอลแขวนอยู่ <laughs> บ่มีป้ายเฮาสิลูกบอลแขวนอยู่ให้ขี่รถนำลูกบอลมาเลยนะครับลูกบอลเราสิแขวนอยู่นำเสาไฟต่างๆนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาได้เลยครับ
ครับผม จั่งใดก็สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ เด้อครับที่ให้แง่คิดแล้วก็ความรู้ต่าง
ครับ
ๆ เนาะครับผม ก็สำหรับช่องข้าวก่ำ Channel นะครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับผม นี่คือข้อคิดดี ๆ จากคุณครูนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ